สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องชีสเค้กชาแนลนั่นเอง เย่เย่เย่วันนี้นะคะก็จะมาแสดงละครสั้นเรื่อง น้องร้องตามพี่กันเย่เย่เย่ไปดูกันเลย นี่ น้องอันนี้ของเล่นของพี่นะ ครับ ถ้าเป็นเสียงสองเสียง โอ้ เปล่าครับหยุดทำเสียงหลอกเสียงได้แล้วพี่ตลก ก็ได้ครับ หยุดถามพี่บอกให้หยุดทำไงหยุด ได้ครับเออ คุณแม่คะหนูอยากรู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่ประมาณสี่ขวบลูกโหโตขนาดนี้แล้วทำไมถึงพูดได้อีกเนี่ย <coughs> น่าจะพูดเก่งเลยแหละ แอะแอะแอะ <coughs> บ้า โอ้ฟูดี้ ตัวโปรดของพี่เองตัวใหญ่ไหมโอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ อ่ะปะปะปะไปเล่นกันไปเล่นปะปะปะ ปะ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 ระวังตกนะ ครับ หยุดร้องเพลงได้แล้วเดี๋ยวก็ตกเอาหรอกพี่จะปล่อยมือแล้วนะ นั่นไงตกเลยโอ้ย พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่กำลังจะ พี่กำลังจะบินไง พี่กำลังจะกระโดดไง ลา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  เอ้ยไม่เจ็บแล้วพี่พี่มาเล่นเลย โอเค ไปหาหมอก่อนไหมไปก็ได้ครับ อืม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 ว้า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  ไป ไป เลยเดี๋ยวนี้นะ เขาไม่ปล่อยพี่ตีนะเนี่ย พี่ขับรถเป็นแล้วเหรอครับเป็นสิ โอ้ยนี่แน่ผมไม่อยากไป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 ผมไม่อยากไปผมบอกว่าผมไม่อยากไป ไม่อยากเข้าของเด็กซาเลนไม่อยากเข้า โอ้ยอย่าตีพี่สิพี่เจ็บ ไม่เอาจะตีจะตีจะตีให้แตกเลยจะตีให้หัวแตกเลยพี่จะได้เข้ากับหนู พี่ตีนะ อืมเจ็บบ้างไหม ฮะ กลับบ้าน พี่จะกลับบ้านแล้วจะกลับหรือไม่กลับพี่จะกลับแล้วพี่ไปนะ ผมไป เออเออเออ <coughs> ทำไมต้องขึ้นเสียงกับพี่อ่ะ แล้วไงอ่ะกราฟ อืมพี่ตีนะ นี่แหละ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 นี่แน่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  โอ๊ยพอพอเด้อครับเออโทษดี จะกลับบ้านแล้วเนี่ย ให้น้องกลับบ้านก่อนเลย ดีไหม ฮะ นาเนเนเน เออ เธอจะต้องกลับบ้านแล้วเหรอ ครับ เออกลับได้แล้วไปเลยพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่นี่มันก็เย็นแล้วหนูก็ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยนะ พี่ข้าวหอมก็ยังไม่ได้ทำเลย ใช่ใช่กลับบ้านไปทำการบ้านก่อนเลย ไม่เอาอะผมไม่อยู่ให้กับพี่ข้าวหอมบ้า ไม่เอาลูก ผมไม่อยากกลับบ้าน ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้มันต้องเจอแม่ละ อุตส่าห์ใจดี ต่อหน้าพี่ชมพู่ และ กับน้าปา กับน้าแพรว ไปอาบน้ำด้วย แอะแอะแอะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆสนุกกันบ้างหรือเปล่าถ้าสนุกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะจุ๊บอุ้มา